ปีนี้ไม่งด นายกแจง จัดงานลอยกระทงได้ แต่ต้องระวัง และคุมเข้มตามที่ สคบ กำหนด พลเอกประยุทธ์ ให้สัมภาษณ์ถึงการจัดกิจกรรมลอยกระทงว่า เรื่องนี้ได้ให้ทีมโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีชี้แจงไปแล้ว และขณะนี้ สคบ ได้พิจารณาขั้นต้นแล้ว ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการจัดงาน แต่ก็ต้องระมัดระวัง และมีมาตรการเฉพาะออกมา เพราะจะจัดงานใหญ่ๆ คนเยอะแน่นๆ แบบเดิมไม่ได้ พร้อมบอกว่านี่คือการทำงานระหว่างรัฐบาลและประชาชน ไม่ควรไปกันคนละทางสองทาง เพราะรัฐไม่สามารถกำหนดทุกคนได้ ดังนั้นถ้าอยากจัดกิจกรรม อยากเปิดประเทศ ทุกคนก็ต้องร่วมมือกัน และถ้าสถิติการแพร่ระบาดสูงขึ้นอีก ก็จำเป็นอีกนั่นแหละ ไม่ได้ขู่ ส่วนวันหน้าก็มาดูกันอีกครั้ง เพราะหลายประเทศก็ได้มีการปรับเรื่องการประเมินต่างๆใหม่ ทั้งเรื่องการฉีดวัคซีน ผู้ติดเชื้อรายวัน เตียงที่สามารถรองรับได้ เหล่านี้ทุกฝ่ายก็หารือกันอยู่ ซึ่งก็หวังว่าจะปลอดภัย และประเมินกันเป็นระยะระยะทุก สิบห้า วัน เพราะมีการปรับเปลี่ยนกันอยู่ตลอด ก็ต้องไปดูสถิติกันว่าลดลงหรือไม่ และยืนยันว่าการจัดงานลอยกระทง ขอให้เป็นไปตามที่มาตรการที่ สคบ กำหนดตามนั้น